เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ 1 ตุลาคม 2564 เนื้อหา ความฝืนพยายามที่สูญเปล่าต่างกับความเพียรพยายามอย่างฉลาด ตรงวิธีเห็นข้อผิดพลาดและความเต็มใจแก้ไขข้อผิดพลาด หากขยันผิดๆอาจเพิ่มดีกรีความทึบขึ้นมาในหัว คือเอาแต่ทำแต่ ไม่ค่อยคิดหรอกว่าที่ทำทำอยู่ มันผิดหรือถูกได้ประโยชน์หรือได้โทษ และสุดท้ายมันจะพาไปถึงไหน ถามตัวเองง่ายๆว่าเรากำลังออกท่าย่ำกับที่หรือกำลังลุยทางก้าวไปข้างหน้า ถ้าตอบตัวเองว่ากำลังเดินอยู่เดินๆไปก็ถามตัวเองด้วยว่ามาถูกทางหรือเปล่า ถ้าตอบตามจริงว่ามาผิดทางก็ให้จ้องรอหาทางที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้เจอ อย่าดุ่มเดินตรงท่าเดียว มนุษย์คิดได้เลี้ยวได้เปลี่ยนได้เพื่อจุดหมายที่ใช่ ความใจร้อนทำให้คนส่วนใหญ่ชอบก้าวกระโดด ผลจึงเป็นว่าคนส่วนใหญ่ล้มลุกคลุกคลานอยู่กับการพยายามกระโดดซ้ำไปซ้ำมา ความใจเย็นช่วยคนส่วนน้อยตั้งอกตั้งใจเดินดีๆทีละก้าว ค่อยๆเดินไกล ไปจากจุดเริ่มต้น เข้าใกล้เป้าหมายเข้าไปทุกที ข้อเท็จจริงนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้น ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ ในการฝืนทำสมาธิ อย่าเข้าใจว่าขยันมากหมายถึงต้องทำสมาธิหรือว่าเดินจงกรมก่อนนอนเท่านั้น จริงๆแล้ว ขยันแล้วไม่ได้ผลเลยก็มีนะครับ บางคนทำสมาธิในลักษณะบีบบังคับตัวเอง ตั้งใจทำครึ่งชั่วโมง ถ้าไม่ได้ไม่ยอม บางทีเราเหนื่อยจากทางโลกมา แล้วมาฝืนใจบังคับตัวเองอย่างนี้อีก ยิ่งเพียรมากก็ยิ่งกลายเป็นเครียดมาก กลายเป็นเหมือนกับว่าไม่ได้อะไรเลย นอกจากความหนักอึ้งมากขึ้น มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจับจังหวะชีวิตของตัวเองถูกหรือเปล่า ถ้าเราจับถูกบางทีทำแค่นิดเดียวมันได้ผลมหาศาลนะครับ เช่นตกลงกับตัวเองว่าอย่างน้อยวันหนึ่งต้องทำคือต้องทำ นานเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ต้องทำ และทำด้วยใจจริง ทำด้วยความหวังว่ามันจะมีคุณภาพจริงๆ อันนั้นแหละจะทำให้เราอยู่ในวินัย โดยปกติโดยธรรมชาติของคนที่มีวินัย มันจะทำแล้วรู้สึกสบายขึ้นเรื่อยๆ มีความชำนาญ มีความเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ไปเอง ถ้ารู้น้อยกว่าจุดที่กำลังยืน ถอยกลับไปก้าวหนึ่ง เพื่อเรียนเพิ่ม การก้มหน้าก้มตาขยันอย่างมืดบอด ไม่เคยเป็นหลักประกันว่าวันตายจะภูมิใจในตัวเองได้ แต่ถ้ารู้มากกว่าจุดที่กำลังยืน ก้าวไปข้างหน้า ให้คุ้มกับที่รู้ เพื่อสุดท้ายไม่ต้องตายเยี่ยงคนย่ำอยู่กับที่ โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ